ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึงบอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเมื่อไปถึง วันลาจาก
ต้องลงไปยังไง ถ้าจะยาก
ฉันพูดได้เพียงว่าตอนที่รักเธอ เธอทั้งหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจไปถึงวันลาจาก
อยากฟังอีกเพลงไหมคะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือด้วย เดี๋ยวร้องให้อีกสักเพลงแล้วกันนะคะ
เสียเงินทองไม่ได้หากเธอหามันคง ไม่สายแต่ถ้าเสียเธอไปจะตายเธอก็หัวใจลมละลายความคิดถึงคำนึงแต่เขาอยากให้เขานั้นดีต่อเราสุขที่ไหนมาลายไม่เอาโดนทิ้งเมื่อไรต้องช้ำตายทั้งเป็นฉันนั้นที่ฉันคงจะทนไม่ได้นานหัวใจคงจะโดนทางไปรักเขาแหลกลานนอนได้เพียงตายทั้งเป็น ถ้าหากจะทิ้งกันไป ฉันนั้นรอให้ฉันนั้นตายสักก่อนที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบใครไม่ว่า ตอนนี้เธออยากไป เสียเงินทองไม่ได้หากจะหามันคงไม่สายแต่ถ้าเสียเธอไปจะตายเธอก็หัวใจลมละลายความคิดถึงคำนึงแต่เขาอยากให้เขานั้นดีกับเราสุขที่ไหนมาลายไม่เอา โดนทิ้งเมื่อไรต้องช้ำตายทั้งเป็นฉันนั้นฉันคงจะทนไม่ได้ หัวใจคงจะโดนจากไปรักเขาแหลกลานนอนไม่เพียงตายทั้งเป็น ตายทั้งเป็นฉันคงจะทนไม่ได้นานหัวใจคงจะโดนจากไปแล้วเขาแหลกลานนอนไม่เพียงตายทั้งเป็น ถ้าหากจะทิ้งกันไป ฉันนั้นรอให้ฉันนั้นตายเสียก่อนที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบใครไม่ว่า ตอนนี้เธออยากเพิ่งไป ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ๆนักดนตรีด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณสำห
หรับเสียงปรบมือด้วยนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณน้องอิงฟ้ามากๆเลยโอ้โหร้องเพลงเพราะมากๆนะคะเพราะมากๆค่ะนะคะแล้วก็สวยมากๆด้วยนะคะนี่โห
ขอบคุณค่ะ
สุดๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับ มากๆค่ะขอบคุณมากๆนะคะ เป็นไงคะทุกคน
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
ไปนะคะ
มาม่าถ่ายรูปไหมขอมาม่าถ่ายรูป
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไม่เป็นอะไร เมื่อกี้ใครได้ ดูบ้างอันนี้ save live นะนี่ไม่ได้ลบไลฟ์นะคะเพราะว่าร้องเพลง นักร้องโสดปะคะโสดค่ะ โสดสนิทค่ะ
เราไป ยิวเชิญ
โอ้ ไม่เอา เอาไว้ ทุกคนพี่ฟ้าลงไลฟ์กันนะเดี๋ยวเจอกันคืนนี้เดี๋ยวพี่ฟ้าไลฟ์ใหม่แบตพี่ฟ้าจะหมดเดี๋ยวถึงโรงแรมแล้วเดี๋ยวพี่ฟ้าไลฟ์ใหม่
กดดันต้องกดดัน
ไลฟ์นี้พี่ฟ้าไม่ได้ลบนะคะ
ต้องฟังเชิญ
ไม่ได้เลย